สวัสดีค่ะ วันนี้เราไปชมการล้างแว่นตาของเรานะคะ ว่าเราทำกันยังไงบ้าง ก่อนอื่นดูเจ้าสิ่งนี้ก่อนเลย ตรงนี้เรียกว่าแป้นจมูกนะคะ ถ้าของลูกค้าเก่าเหลืองมาเราเปลี่ยนให้ฟรีค่ะ ไม่คิดเงินนะคะ ตรงนี้ เราไปชมตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นเครื่องล้างแว่นนะคะ ที่เรามีไว้ให้บริการลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่มีแว่นมา เราก็จะนำแว่นลูกค้านะคะ มาใส่เครื่องค่ะ แล้วเราก็จะกดปุ่มนะคะ ตรงนี้เลยปึ๊บนะคะ ซึ่งเราจะตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ วินาทีนะคะ พอเรากดไปแล้วเครื่องเขาก็จะทำงานของเขาปกติค่ะ เราก็รอเวลาอย่างเดียวค่ะ โดยเครื่องเนี่ยการทำงานของเขานะคะ จะเป็นระบบสั่นนะคะ พวกคราบฝุ่นสกปรกนะคะ หรือว่าคราบฝังแน่นที่อยู่ตามร่องเลนส์นะคะ หรือว่าตามก้านขาเนี่ยเขาก็จะหลุดออกมานะคะ เราก็ไม่ต้องทำอะไรนำแว่นใส่เครื่องแล้ว แล้วก็รอเวลาอย่างเดียวค่ะ แล้วก็ชมการทำงานของเขาไปนะคะ พอเราตั้งไว้นะคะ เวลาก็จะเดินเขาไปเรื่อยๆนะคะ พอครบเวลานะคะ เครื่องเขาก็จะหยุดการทำงานของเขาเองนะคะ ตรงนี้เราตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ วินาทีนะคะ พอเครื่องเขาทำงานตามเวลาเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะนำแว่นค่ะออกมาล้างน้ำเปล่านะคะ ให้สะอาดค่ะ โดยล้างทุกจุดนะคะของเลนส์นะคะ เพราะว่าในเครื่องเนี่ยเรามีน้ำยาผสมไว้ เราจึงต้องนำมาล้างน้ำเปล่านะคะ เราก็จะล้างให้หมดทุกจุดเลยนะคะ ให้สะอาดที่สุดนะคะ พอล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำแว่นนะคะ มาเช็ดด้วยกระดาษทิชชู่ค่ะ เพื่อทำการซับน้ำก่อนนะคะ ให้แห้งนะคะ โดยเช็ดไปในทางเดียวกันหมดเลยนะคะ เช็ดทุกจุดนะคะ หน้าแว่นก้านขาทุกจุดเลย หลังจากนั้นเราก็จะนำผ้าเนื้อไมโครไฟเบอร์นะคะ มาเช็ดแว่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งการเช็ดก็เหมือนเดิมทุกอย่างค่ะ เช็ดไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ให้หมดทุกจุดเลย เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้แว่นนะคะที่ใสและใหม่นะคะ